วันนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองเรื่อง Handgun Grip Style กริ้ปปืนยังไงให้ยิงเร็ว โดยผมได้ทำการรวบรวมรูปแบบการจับปืนในลักษณะต่างๆ โดยเราจะมาดูกันว่าการจับปืนแบบไหนที่ให้ผลดีที่สุดเมื่อต้องยิงต่อเนื่องว่าแล้วไปดูกันเลยครับ Teacup Style รูปแบบการจับปืนที่ใช้มือข้างไม่ถนัดช้อนใต้ด้ามปืน เป็นรูปแบบที่เห็นกันมากตามละครหลังข่าว ซึ่งหลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้ว มันก็ทำให้ผมรู้ว่าไอ้การจับแบบเนี้ยไม่ได้เรื่อง เพราะนอกจากจะคุมปืนได้ยากแล้ว มันยังทำให้ปืนสะบัดมากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก ถัดมาคือการจับแบบนิ้วชี้เกี่ยวโกร่งไกโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าการจับในลักษณะนี้มีความใกล้เคียงกับการจับแบบไฮกริปในปัจจุบันมาก แต่จะไปเพิ่มในส่วนของนิ้วชี้ที่ไปเกี่ยวกับหน้าโกร่งไกขึ้นมา โดยการจับแบบนี้ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียอยู่จุดหนึ่งก็ตรงที่ไอ้นิ้วชี้ที่เกี่ยวโกร่งไกนั่นแหละ เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเครียดเกร็งหรือกดดัน ไอ้นิ้วชี้ตัวนี้มันก็จะไปเกี่ยวโก่งไกมากขึ้น ทำให้เวลาเรายิงกลุ่มกระสุนมันก็จะกินซ้ายมากขึ้นตามไปด้วย การจับแบบล็อกข้อมือ การล็อกข้อมือเป็นสิ่งดีสำหรับการยิงต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่กับท่าที่คุณกำลังดูอยู่ขณะนี้ ซึ่งคุณอาจจะเคยเห็นท่านี้จากหนังฝรั่งรุ่นพ่อ แต่ผมอยากจะบอกทุกท่านมากเลยว่า อย่าเอามันมาทำตามโดยเด็ดขาด เพราะนอกจากมันจะไม่ช่วยให้เราคุมปืนได้ดีขึ้นแล้ว มันยังให้ความรู้สึกเหมือนเรายิงปืนมือเดียวอยู่อีกต่างหาก Thumb Cross เป็นท่าที่โคตรอันตรายในการยิงปืนออโต้ แต่ดันพบเห็นได้ทั่วไปตามสนามยิงปืน โดยความอันตรายของท่านี้จะอยู่ที่นิ้วโป้งที่ไปเกี่ยวกับมือข้างที่ถนัด ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงและชิดกับสไลด์ปืน ทำให้เมื่อยิงออกไปแล้วมีโอกาสที่สไลด์จะไปชนกับนิ้วโป้ง ทำให้เกิดการติดขัดหรือแม้กระทั่งตัวรางสไลด์เฉือนเข้ากับนิ้วโป้งเอง ดังนั้น do not try this at home นะจ๊ะ High Grip เป็นท่าที่ถูกใช้และได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นท่าที่สามารถควบคุมปืนได้ง่าย รีคอยต่ำ ทำให้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการใช้หัวแม่โป้งของมือข้างที่ไม่ถนัด ประกบขนานเข้ากับโครงปืน และบีบมือข้างที่ไม่ถนัดให้แน่น เพียงเท่านี้คุณก็จะได้การจับปืนที่มั่นคง และยิงต่อเนื่องได้ดีแล้วครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กด Like กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทาง EDC Tactical Channel สวัสดีครับ